วันนี้เราก็มาอยู่กับเกมแมวกระโดดเก็บเหรียญนะคะ เราก็จะมาล่าท้าโจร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 ไปเลย ว้าว โอ้โอ <laughs> เอาใหม่ไม่เป็นไร อุ๊
บัวขาวร้องเพลงเพราะเว้ย
โอ้โอ ตายอีกแล้ว ใช่ ที่ทำน้อยเพราะว่าถือกล้อง ไปเริ่มเลย อึ๊บ อึ๊บ งอย yes ได้แล้ว ได้แล้ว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 อึ๊บ ไป อุ๊บ ตายแล้ว เก็บคูณสองก่อน หยิบ เอามาทำอะไรตรงนี้ฮะ เจ้านี่นุ ตัวแสบจริงๆไล่ก็ไม่ไป ตุ๊บ อุ๊บ ไม่เป็นไรเอาใหม่อย่างน้อยเราก็ทำได้แล้วนะ โอ้ my god เย่เย่
อ่ะ yellow
อุ๊อี เจ้าโจร อุ๊บอุ๊บ โอ้ ยอมไม่ได้ เอาใหม่ อุ๊ยว่าจะไปเก็บอยู่ซะหน่อยนะเสียดาย เฮ้ยระเบิดเหรอ เฮ้ยระเบิดอ่ะ โอ้ โห โอ้โห เจ้านี่ วางกับดักเก่งเนาะ เจ้าอะ อุ้ย ยากขึ้นเรื่อยๆแล้ว โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เอาใหม่ไม่เป็นไรน้อยเจ้าโจร แกตัวแสบสุดเลยละจะบอกให้นะ อย่าได้มาก่อหรือป่วนเมืองไว้อีก เข้าใจไหม แต่จะปล่อยให้เธอหายไป ไอ้เจ้าตัวเล็กมันชอบมาหลอกฉันเขาให้เรื่องนี้มันเป็นแค่แต่ว่าอุ๊ยขอโทษที่ร้องเพลงนะคะ วันนี้สบายสบายสนุกนิดหน่อย โอ้ เกือบชนไหมล่ะ เฮ้ยอันนี้ยากนะเนี่ย อุโมงค์แมว ว้าวว้าว โอ้โอ้ <laughs> ยากหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไร จะได้เท่าไหร่วู้ฮู้ 1,272พูดถูกไหมก็ไม่รู้ ไปต่อไปต่อ เราจะไม่ย่อท้อ มันกระโดดเก่งเหมือนตำรวจจังเลยเนาะ แล้วทำไมเราต้องตามล่ามันด้วย เออ ว้ายเจ้าแมวเจ้าแมวนี่ มันโฆษณาอีกแหละ ไม่เป็นไรเราเอาใหม่ก็ได้ ระวังรถชนด้วยนะรถชนนี่เป็นเรื่องที่ดีสำหรับแมวเลย แมวนี่ไม่รอดหลายรายแล้ว โอ้ยโอ้ยทำให้ฉันไม่มีความมั่นใจในการเก็บทองเลยเนี่ย ฉันจะต้องชิงเงินของฉันมาให้ได้แหละ ไม่ เจ้าแมวจะไปไหนกันเชียว ฝากไว้ก่อนเถอะ ได้เงินมาแล้ว โอ้ย เจ้าแมวทำไม่ได้เยอะทำไม่ได้ Yes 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 ต่อ ไปให้เจอให้ได้ ไอ้เจ้าตัวแรกที่ต้องมาหลอกฉันเพราะให้เรื่องนี้มันเป็นแค่ความฝัน เจ้าแมว เก็บอยู่ได้แล้วก็อย่าตายไฟ ใหม่ ทำมนุษย์เสียหน้าเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอ้โอ้กดอะไรมั่วอีกแล้วเนี่ยปลายฝน โอเคโฆษณา โฆษณาทำไมเนี่ย ระหว่างที่โฆษณาน้องหมูก็จะมาแสดงอะไรให้ดู อ้าว ไฟโตตีโตเซบไลหายไว้ทัวทูทัวทูทีทวายวู อาซาวิจาวาทวีวู วีว่า น้องร้องเพลงไม่เพลนะครับ ไม่อันนี้ก็ไปเลยค่ะ อุ๊ย ชนอีกแล้ว <laughs> เจ้าแมวนี่นี่ขี้งอนจริงๆ อะ ตกเฉยน้องใหม่เอ้ยโอ้ my god อุ๊บ เออเอ้ยน้องแมว เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้เด็กแค่แบบฝึกเฉยๆเนาะ ก็ให้อภัยกันได้บางอย่างมันก็ให้อภัยมันก็ได้เอ๊ะอะไรจะไม่ได้แล้ว Yes ฮะ กระโดดได้รับเงินด้วยเหรอ อ่ะเอ๊ะ ตลกดีเหมือนกัน ไม่อยากบิน ขอโทษทีนะ คราวนี้ทำไมรถเยอะจุงเบย อุ๊บ What เกือบโดนรถชนแล้วไหม อ้าว อ้าว ตายเลย
เห็นไหมแม่ดูโทรศัพท์
เอ๊ะ